โฮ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 สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับเกม Ragnarok X Next Generation EP นี้เป็น EP ที่ 22 นะครับ และวันนี้จะมาไขข้อสงสัยว่าเราจะสามารถใช้ประดับ int ได้ตอนไหน จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
เอ็งจะทนขุดแร่ตกปลาไปทำไมวะ คนเก่งเขาซื้อเวลากันเว้ย หากเอ็งอยากเป็นสุลต่าน ตามเข้ามาเลย Easy เกิดบริการเติมเงินเกมราคาถูกสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัย พระเจ้าเนี่ยเขาจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ราคาโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยเว้ยถูกกว่าเติมเองตั้งเยอะ ขั้นตอนง่ายๆ เอ็งก็แค่เลือกแพ็คที่ต้องการ แล้วก็ inbox เข้าไป หากเอ็งใจร้อนเขาก็มีบริการเว็บไซต์ให้เติมเงินเอง รีบหน่อยแล้วกันนะ สุลต่านนะมันไม่รอใครเว้ย <laughs>
เอาละครับ มาดูที่ของสวมใส่ของผมก่อนนะครับ เราจะใช้ skill Bolt นะครับในการทำ damage test damage กันนะครับ ของสวมใส่เนี่ยเซตจะเป็นประมาณนี้ที่จะเอามาเทียบกับประดับ int นะครับ โดย int เนี่ยผมล็อกไว้ที่ 300 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู damage ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่า MATK นะครับอยู่ที่ 12,167 นะครับ ค่า int 300 ไป ลุย skill ที่ใช้ก็จะมี Kobold กับ Amplify นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นที่ stack 5 นะครับ อ่ะ damage อยู่ที่ 406,104 นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนประดับ int มานะครับ ผมจะทำการสืบทอดนะครับ โดยที่ค่า int เนี่ยก็จะเท่าเดิมที่ 300 นะครับ มาดูที่ของสวมใส่กันก่อนนะครับ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนประดับ int มาแล้วนะครับ int ยืนพื้นของเราคือ 300 เหมือนกันนะครับ ใส่ประดับ int เข้ามาเป็นประดับ int level 60 นะครับ ค่าพื้นฐานเนี่ยบวก int ไป 28 นะครับเป็นประมาณนี้ รองเท้าที่ผมจะต้องเปลี่ยนเป็น 50 เพราะว่าเราจะเล่น stack 40 นะครับ ให้มันเท่ากับเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ int อยู่ที่ 685 นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test damage ดู คิดที่ stack 5 เหมือนเดิมนะครับ Damage Addition นะครับ เป็นของเลเวล 40 นะครับ 1.5 เนาะ Damage จะอยู่ที่ 418,713 นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลกันครับ มาถึงขั้นตอนการสรุปผลนะครับ โดยปัจจัยหลักๆของมันคือค่า refine นะครับ ถ้าประดับฟ้าและประดับขาวเนี่ย ค่า refine ที่บวก 4 เท่ากันนะครับ int ยืนพื้นของเราแค่ 300 ก็สามารถทำให้ damage เนี่ยแรงกว่าประดับขาวได้แล้วนะครับ แต่ประดับฟ้าเนี่ยผมแนะนำนะครับ ต้องเป็นประดับเลเวล 60 ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าพื้นฐานที่เพิ่มขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ฝากติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ